When it's over, if I died in your arms, I will for me.
เอาละครับกับสวัสดีแฟนๆผู้ชื่นชอบการฟังมังงะทุกท่านนะครับอยู่กับน้องบอลมังงะนะครับอยู่กับมังงะสัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 64 นะครับตาประทับพิษนี่มันสามารถจำลองกายได้ด้วยอย่างนั้นหรือถึงจะเป็นเช่นนั้นแต่ยังไงมันก็เป็นเพียงแค่พิษเท่านั้นช่างอาจหาญยิ่งนักที่แสดงท่าทียโสใส่ข้าเช่นนี้เฮ้อเป็นเพียงแค่หมาที่ดีแต่เห่าเช่นนั้นงั้นเองหรือเจ้าหนุ่มระวังตัวด้วยตาประทับพิษมิใช่สิ่งที่เจ้าจะสามารถจัดการมันได้ง่ายๆหรอกนะเอ๋กระบวนท่าหมุนวนเปลวเพลิงที่แท้จริงเหตุใดพิษนี่มันเหมือนกับมันมีชีวิตยังไงอย่างนั้นเลยทุกครั้งที่ข้าจัดการมันได้ด้วยเปลวเพลิงที่แท้จริงความแข็งแกร่งของพวกมันกลับเพิ่มขึ้นเหมือนกับว่าพิษนี้จะมีพลังลมปราณอยู่ด้วยเลยแฮะแย่แล้วข้าหลบไม่ทันมันแล้วเฮ้อผู้อาวุโสข้าได้ใช้พลังลมปราณในการต้านพิษของมันมาหลายปีทำให้พวกมันได้รับพลังลมปราณขณะที่ข้าต้านพิษของมันไปด้วยพลังลมปราณที่จะสะสมภายในพิษขณะนี้มากเกินกว่าที่หนุ่มเยาว์วัยเช่นเจ้าจะต้านทานมันได้หรอกนะฉะนั้นเจ้าหนุ่มรีบหนีไปซะเถอะท่านบอกให้ข้าหนีอย่างนั้นหรือไม่ข้าจะไม่หนีเพราะข้าได้ให้สัญญาไว้กับท่านแล้วไอ้นิสัยดื้อรั้นเช่นนี้เจ้านี่เหมือนกับหลานของข้าไม่มีผิดเลยข้าเป็นทหารมาตลอดชีวิตของข้าสัญญานั้นก็เปรียบกับคำพูดที่ไม่สามารถกลับคำได้แต่มีเพียงสิ่งเดียวที่ข้าเสียใจคือยายหลานสาวหัวดื้อของข้าเอี้ยนหยันที่ประกาศยกเลิกการแต่งงานกับคู่มั่นข้ามันก็แค่ตาเฒ่าที่ใกล้จะตายแล้วหากเป็นเช่นนั้นก็ไม่ควรจะให้เจ้าหนุ่มอย่างเจ้าต้องมาตายเช่นนี้รีบหนีออกไปซะเจ้าหนุ่มหากวันใดเจ้าได้พบกับคนตระกูลเสี่ยวแล้วก็ฝากบอกพวกเขาด้วยว่าตาเฒ่าผู้นี้ได้ทำผิดต่อตระกูลเสี่ยวอย่างมหันต์และข้าฝากสิ่งนี้ไปบอกให้แก่หลานสาวของข้าด้วยข้ามีหลานสาวเพียงคนเดียวนางเป็นหลานรักและความภาคภูมิใจของตระกูลหนาหลันอย่างที่สุดข้าไม่รับฝากคำของท่านหรอกนะคำพูดเหล่านั้นท่านจะต้องไปพูดด้วยตัวของท่านเองนอกจากข้าจะดื้อรั้นแล้วนั้นคำว่าหนีไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของข้าเช่นกันข้าจะต้องออกไปพร้อมกับน้ำยาจิตวิญญาณสีฟ้าแห่งภาพมายาทั้ง7ให้จงได้ยามันเกิดอะไรขึ้นกันน่ะเหตุใดข้าจึงรู้สึกไม่ดีเช่นนี้หรือว่าท่านปูจะท่านพ่อท่านก็รู้สึกเหมือนข้าได้ใช่ไหมคะนี่มันก็ผ่านมาเป็นเวลานานแล้วนะพ่อเกรงว่าพลังของเจ้าหนูนั่นอาจจะไม่พอที่จะสามารถช่วยชีวิตท่านปู่ของเจ้าได้เกิดสิ่งใดขึ้นกันนะเปลวเพลิงที่แท้จริงปะทุออกมาจากห้องที่ผนึกท่านปู่ไว้เปลวเพลิงระดับนี้มันไม่ใช่แค่รักษาตาประทับพิษแล้วหรือว่าท่านพ่อของข้าจะว้า เอี้ยนหยันอันตราย หือ พลังลมปราณเช่นนี้มันไม่ผิดแน่ จะต้องเป็น นี่มันพลังลมปราณของท่านปู่นี่คะข้าสอนเจ้าแล้วไม่ใช่หรือนาหลันหลานของข้าว่าคนตระกูลนาหลันห้ามเสียน้ำตาโดยเด็ดขาด เจ้าช่างทำให้ข้าเสื่อมเสียชื่อเสียจริงเจียว ท่านปู่คะ ท่านพ่อ ท่านปู่เป็นท่านจริงๆด้วย ข้าดีใจที่สุดเลยค่ะ เจ้าเด็กโง่ นี่เจ้าทำอะไรของเจ้ากัน ปล่อยข้าได้แล้ว ท่านพ่อ ท่านคงหายดีแล้วสินะครับ แล้วนักไตรเวชศาสตร์คนนั้นล่ะคะ เอี้ยนเสี่ยว เขาเป็นเช่นไรบ้างคะ เจ้าหนุ่ม ฝีมือของเจ้าไม่เลวเลยทีเดียว เจ้าสามารถควบคุมเปลวเพลิงที่รุนแรงเช่นนั้น ขับพิษออกจากตัวของข้า โดยข้าไม่บาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย ทักษะในการควบคุมเปลวเพลิงที่แท้จริงของเจ้า นั่นช่างล้ำเลิศยิ่งนัก ท่านก็ยกยอปอปั้นข้าเกินไปแล้วครับ ผู้อาวุโส หากข้าสามารถควบคุมมันได้ดีจริง ข้าก็คงไม่ทำลายตำหนักพังเช่นนี้หรอกนะครับ ตาประทับพิษช่างเป็นพิษที่ขับออกได้ยากยิ่งนัก หลังจากมันเข้ามาในตัวข้า ข้าทำได้เพียงผนึกมันเท่านั้นเอง ว้าฮ่าฮ่า ข้าถูกชะตากับเจ้ายิ่งนัก พลังลมปราณของเจ้าคงจะแทบไม่เหลือเลยสินะ แค่เจ้ายังยืนอยู่ได้ตาแก่ผู้นี้ก็นับถือเจ้าแล้ว ไม่เพียงเท่านั้น ทักษะการรักษาของเจ้าไม่ได้ด้อยไปกว่าเจ้าหนูกูเหอเลยแม้แต่น้อย ระวัง ข้าขอบคุณท่านมากที่สามารถช่วยท่านปู่ของข้าไว้ได้ มิเป็นไร อีกอย่างข้าไม่ได้เพลียถึงขนาดยืนคนเดียวไม่ไหวหรอกนะ เอี้ยนเซียว เจ้าคงลำบากไม่ใช่น้อยเลยสินะ ส่วนเรื่องของที่เจ้าบอกมา ข้าให้คนไปเตรียมไว้ให้เจ้าแล้ว ของแค่นั้นมันจะไปพออะไรกันเล่า ไปดูที่ห้องสมบัติของตระกูลหนาหลันเถอะ หากเจ้าอยากได้สิ่งใดก็หยิบไปได้ตามใจของเจ้าเลย เจ้าหนุ่ม ผู้อาวุโสไม่เป็นไรหรอกนะครับ ข้าเพียงแค่ต้องการของเหลวจิตวิญญาณสีฟ้า แห่งภาพมายาทั้ง7เพียงเท่านี้ก็พอแล้วครับ แล้วก็หยุดตีข้าเสียทีเถอะนะ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าเจ้านี่ช่างเป็นเด็กดีจริงๆ ไม่ละโมบโลภมาก แม้ข้าจะยื่นข้อเสนอให้แก่เจ้า ข้าชักจะถูกใจเจ้ายิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วสิท่านหัวหน้านายหญิง แย่แล้วครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ ห้องสมบัติของตระกูลพังไปหมดแล้วครับ ทำให้ตอนนี้น้ำยาจิตวิญญาณสีฟ้าแห่งภาพมายาทั้ง7หายไปด้วยเช่นกันครับ เจ้าว่ายังไงนะ หายไปอย่างนั้นหรือ มันถูกขโมยไปขณะที่เกิดความวุ่นวายขึ้นครับ มันทิ้งสิ่งนี้ไว้ในกล่องของน้ำยาจิตวิญญาณสีฟ้าแห่งภาพมายาทั้ง7ครับ ไหนเอามาให้ข้าดูหน่อย หือ สมบัติล้ำค่านี้หากอยู่ที่นี่ก็ลังแต่จะไร้ค่า มีแต่ผู้ที่เห็นค่าของมันเท่านั้น จึงจะทำให้สมบัติมันมีค่ามากยิ่งขึ้นได้ ข้าขอนำน้ำยาจิตวิญญาณสีฟ้าแห่งภาพมายาทั้ง7ไปก่อนละนะ ฮ่าฮ่า อูเหนียน ยอดโจรขโมยสมบัติผู้ยิ่งใหญ่ ไอ้โจรชั่วช่างบังอาจยิ่งนัก ช่างเป็นโจรที่ไม่กลัวที่ตายเลยสินะ ถึงได้บังอาจมาขโมยสมบัติของตระกูลหนาหลันเช่นนี้ เอี้ยนเซียว เจ้าไม่ต้องกังวลไป ตาเฒ่าผู้นี้จะนำสมบัติชิ้นนั้นมาคืนให้แก่เจ้าจงได้ หากท่านผู้อาวุโสกล่าวเช่นนี้ ข้าน้อยก็วางใจครับ ถ้าเช่นนั้นข้าน้อยขอตัวก่อนนะครับ ข้า พำนักอยู่ที่ตลาดประมูลของเสี่ยเฉีย หากท่านต้องการพบข้าให้ไปพบกับข้าที่นั่น ขณะเจ้าจากไปสายตาของเจ้าก็จ้องมองไปแต่เขาผู้นั้นอย่างเดียวเลยนะ ช่างเป็นเด็กหนุ่มที่อัจฉริยะที่หาตัวจับได้ยากยิ่งนัก แม้แต่อายุยังเยาว์วัยเพียงนี้ แต่ฝีมือกลับสูงส่ง ใช่ ข้าว่าเขาเหมาะสมกับหลานของข้าดี หากได้มาเป็นเขยของตระกูลนาหลัน คงจะดีไม่ใช่น้อย ท่านพ่อ ท่านปู่ นี่ท่านพูดเรื่องอะไรกันคะ ท่านอย่าพูดเช่นนี้สิคะ ท่านน่าจะระวังคำพูดของพวกท่านหน่อยนะคะ อีกอย่างข้าสังเกตเขาแล้ว ดูเหมือนเขาจะไม่ชอบข้านะคะ ตลาดประมูลเสียเฉีย เจ้าทำได้ดีมากเลยนะวันนี้ สามารถถอนตาประทับพิษที่แม้แต่กูเหอยังไม่สามารถทำได้ภายในวันเดียว เป็นดั่งที่ข้าหวังไว้เลย เจ้าไม่ทำให้พี่สาวผู้นี้ผิดหวังจริงๆ ยังไงข้าก็ต้องขอบคุณท่านนะครับ ท่านพี่หยาเฟย หากไม่ใช่เพราะหน้ากากจักจั่นลอกคราบนี้ เห็นทีข้าคงโดนนางจับได้เป็นแน่แท้ ทำให้ข้าไม่กังวลเลยว่าจะถูกนางจับได้ ส่วนเรื่องน้ำยาที่ถูกขโมยไปนั้นข้าว่าเจ้าไม่ต้องกังวลหรอกนะ ด้วยอำนาจของตระกูลหนาหลัน คงจะจับโจรเช่นนั้นได้ไม่ยากเย็นหรอกนะ ถ้าเช่นนั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องตอบแทนสัญญาที่ให้ไว้แก่ข้าแล้วงั้นสินะ น้องเสี่ยวเอี้ยน ข้าเข้าใจแล้ว ท่านพี่นี่ช่างน่าเลือดยิ่งนัก พรุ่งนี้ข้าจะไปที่สมาคมนักไตรเวชศาสตร์ ยังไงข้าขอยืมหน้ากากจักจั่นลอกคราบต่ออีกเสียหน่อยนะครับ เจ้าไม่ต้องยืมข้าหรอก ถือว่าข้าให้เจ้าเป็นของขวัญตอบแทนละกัน พักผ่อนซะนะ น้องเสี่ยว พรุ่งนี้พี่สาวผู้นี้จะมาหาเจ้าไหม เฮ้อ ไอ้โจรล่าสมบัติเวรเอ้ย ข้าเลยอยากเห็นหน้ามันยิ่งนัก บังอาจชิงสมบัติของข้าไป หากข้าเจอเจ้าแล้วก็จะให้มันชดใช้อย่างสาสมเลยทีเดียว แต่สิ่งที่ข้าต้องกังวลตอนนี้คือ บ้าจริง ข้าคิดว่าจะหลบพิษนั่นพ้นแล้วเชียว แต่ข้าก็หลบมันได้ไม่พ้น ทำให้ข้าโดนพิษเข้า หนูๆ อย่าลืมออกกำลังกายเพื่อเพิ่มพลังวังชา เช่นข้าบ้างล่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับมังงะเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 64 นะครับ ถ้าสนุกอย่าลืม Subscribe ผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ